สวัสดีครับในคลิปวันนี้นะฮะเราจะเดินทางไปเกาะสมุยกันครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เส้นสุขุมวิทนะครับหลายๆคนอาจจะแปลกใจว่าเมื่อกี้ผมบอกว่าจะไปทางใต้ แต่ทำไมถึงเลือกใช้เส้นตะวันออก นั่นก็เพราะในวันนี้เราจะไปเกาะสมุยกันด้วยเรือเฟอร์รี่ครับเป็นเรือแบบข้ามภาคกันเลยนะฮะจากท่าเรือสัตหีบไปยังท่าเรือหน้าทอนเกาะสมุยกันเลยครับเรือของเราจะออกตอน5โมงเย็นนะครับแล้วก็ไปถึงในช่วงเช้าครับตอน7โมงครึ่งครับ ใช้เวลาเดินทางทั้งหมดประมาณ 13 ชั่วโมง ส่วนที่นั่งเขาก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับ มีตั้งแต่ที่นั่งแบบปกติไปจนถึงแบบที่เป็นห้องส่วนตัวเลยนะครับสำหรับผมในครั้งนี้ผมเลือกเป็นห้องแบบแคปซูลครับ ก็ได้ความเป็นส่วนตัวขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ แล้วก็สามารถเก็บของได้ด้วย ส่วนราคานะครับ ถ้าเป็นที่นั่งแบบปกตินี้ก็จะอยู่ที่ 2,500 บาท แล้วก็ถ้าเป็นที่นั่งแบบ VIP ที่สามารถเอนนอนได้เนี่ย ก็จะอยู่ที่ราคา 2,800 บาทครับ ส่วนถ้าเป็นห้องแคปซูลแบบของผมเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคา 3,300 บาทนะครับ แล้วก็จะมีห้องแบบนอน 2 คนด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นห้องแบบ First Class นะฮะ ก็จะอยู่ที่ราคา 8,000 บาท ส่วนถ้าใครจะเอารถขึ้นบนมาบนเรือนะครับ ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์แบบไม่เกิน 400 ซีซีนะครับ แบบของผมเนี่ยแบบ dax เนี่ยฮะ ที่ 125 ซีซีแบบนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 1,000 บาทครับ แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ขนาดเกิน 400 ซีซีนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา 1,500 บาท ส่วนถ้าเป็นรถยนต์ขนาดเล็กเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคา 2,000 บาทครับ ตอนนี้เวลา 11 โมงเช้าแล้วครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปขึ้นเรือกันเราก็คงจะไปหาซื้อเสบียงกันก่อนนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งที่ผมเลือกเส้นสุขุมวิทก็เพราะว่าในวันนี้ผมอยากจะแวะหนองมนครับ คิดว่าจะซื้อพวกข้าวหลามขึ้นไปทานบนเรือนะครับ แล้วสำหรับการเดินทางในวันนี้รถก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวครับ หลายๆคนก็เลือกที่จะเดินทางไปเที่ยวนะครับ และเส้นทางตะวันออกก็ถือว่าเป็นเส้นทางยอดฮิตที่เที่ยวกันได้ตั้งแต่พัทยาหรือจะไปต่อกันที่ระยองนะครับ หรือบางคนก็อาจจะเลือกเดินทางไปจนถึงเกาะช้างกันเลยนะครับ ซึ่งเราอาจจะมาแปลกนิดนึงนะเพราะว่าไม่ได้มาเที่ยวโซนตะวันออกแต่แค่จะมาขึ้นเรือครับ ระยะทางจากกรุงเทพไปนะครับ ก็ประมาณ 170 กิโลครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งนะจากที่สอบถามทางเจ้าหน้าที่นะครับ เรือของเราเนี่ยจะออกตอน 5 โมงเย็นก็จริงนะครับ แต่สามารถขึ้นไปเช็คอินก่อนได้ครับ ได้ตั้งแต่ตอนบ่าย 2 โมงเลยครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปถึงเร็วก็น่าจะได้ไปเดินสำรวจก่อนที่เรือจะออกกันครับ หรือถ้ามีเวลานะครับ จริงๆแถวนั้นก็มีหาดสวยๆอยู่เยอะนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูครับว่าจะมีเวลาขนาดไหนอาจจะได้ไปเที่ยวกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะขึ้นเรือกันครับ ระหว่างนี้ก็ดูบรรยากาศเส้นทางการเดินทางกันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่หนองมนครับ หลังจากเดินทางมาประมาณ1ชั่วโมงนะฮะเราก็มาถึงหนองมนกันแล้วครับก็เดี๋ยวเราจะแวะกันที่ร้านคุณลักษณ์นะครับก็เป็นร้านที่ผมซื้อเป็นประจำนะฮะเวลาที่มาเที่ยวหนองมนครับด้านหน้าเราเนี่ยเองฮะ หอยจ้อ15 ลูกนะครับ300 บาทครับ เอาละครับซื้อข้าวหลามกับหอยจ้อกันเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ การเดินทางเราอาจจะดูตลกนิดนึงนะครับเพราะว่าเนี่ยฮะ dax เราไม่มีที่ห้อยถุงนะครับก็เลยต้องมาแขวนไว้กับแฮนด์ครับก็เลยอาจจะดูตลกนิดนึงครับจากหนองมนไปที่ท่าเรือสัตหีบก็จะใช้เวลาอีกประมาณ1ชั่วโมงครับระหว่างนี้ก็เดี๋ยวชมวิวกันไปก่อนนะครับ แล้วไปเจอกันอีกทีที่ท่าเรือสัตหีบครับ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่ท่าเรือจุกเสม็ดกันแล้วครับ เดี๋ยวข้างหน้าเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงนี้เป็น ferry terminal ครับ เข้าไปตรงนี้เราได้เลยครับ เดี๋ยวสักครู่นะฮะเราจอดไว้ที่นี่กันก่อนครับ เอาละเดี๋ยวเข้าไปเช็คอินด้านในกันครับ ก็ต้องเข้ามาด้านในตรงนี้นะครับ เอาละเช็คอินกันเรียบร้อยครับตอนนี้ผมได้ boarding pass มาแล้วนะครับ สำหรับรายละเอียดก็จะมีบอกว่าเราต้นทางอยู่ที่ ท่าเรือจุกเสม็ดนะครับแล้วก็ปลายทางอยู่ที่ท่าเรือหน้าทอนครับ มีเป็นบัตร boarding pass ของรถแล้วก็ของคนนะครับแยกกันมา และสำหรับเส้นทางสัตหีบเกาะสมุยนี่วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกที่เขาเปิดให้บริการครับเลยจะคนน้อยหน่อยนะฮะด้านในโถรับรองนี้ก็กว้างอยู่นะครับ มีด้านบนนะฮะ มีทั้งหมด 3 ชั้นนะครับ เท่าที่สังเกตนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติครับ ยังไม่เห็นคนไทยเลยนะครับ เดี๋ยวเรานั่งรอที่นี่กันก่อนนะครับ เพราะว่าเรืออยู่ในช่วง Engine Check ครับ ก็น่าจะอีกประมาณสัก 15 นาทีก็น่าจะขึ้นกันได้แล้วครับ ระหว่างที่รอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรือกันครับ ลำใหญ่ฮะ เอาล่ะเดี๋ยวเราขี่รถขึ้นไปบนเรือกันเลยครับ เรือ The Blue Dolphin นะครับ นี่ฮะก็มาต่อหลังคันนี้ครับ มอเตอร์ไซค์วันนี้มีอยู่ 5 คันนะฮะ เอาล่ะจอดรถกันเรียบร้อยครับ นี่ครับเขาจะมีตัวล็อกรถไว้ให้นะครับ3 คันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนกันครับ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่ก็แจ้งนะครับ ถ้าเกิดระหว่างที่อยู่บนเรือเนี่ย จะไม่สามารถลงมาเอาสัมภาระเพิ่มได้แล้วนะครับ หยิบมาให้ครบครับนี่มาหยิบมาเลยหมดเลยครับ ก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปนะครับ ไปด้านบนกันครับ เดี๋ยวขึ้นมานะครับ เราก็ต้องมาเช็คอินบนเรือกันก่อนครับ เช็คอินกันเรียบร้อยครับเขาจะให้คีย์การ์ดมานะครับ เดี๋ยวเราไปที่ห้องแคปซูลของเรากันครับ พอเดินเข้ามาด้านในนะครับ เราก็เอาคีย์การ์ดไปแปะที่ตรงนี้ครับ ลองดูด้านในแคปซูลครับ ความกว้างก็ ประมาณ 70 เซนได้นะครับ พอดีนอน 1 คนครับ ด้านนู้นก็จะมีไฟที่หัวนอนให้นะครับ ก็ ห้องแบบเป็นผ้าม่านปิดแบบนี้ครับ ส่วนผ้าเช็ดตัวเนี่ยต้องเช่านะครับ อันนี้ในราคา 50 บาทครับ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของห้องน้ำในเรือกันบ้างครับนี่เป็นห้องน้ำชายนะครับ ก็จะมีอ่างให้2อ่างครับ มีโถชักโครกแบบอัตโนมัตินะครับให้2โถครับ แบบนี้เลยฮะ ดูสะอาดอยู่นะครับ ส่วนด้านนี้ครับเป็นโถปัสสาวะนะครับมีให้3โถครับ ด้านนอกก็มีนะครับแต่อันนี้เป็นในส่วนของแคปซูลครับเรามาดูในโซนของห้องอาบน้ำกันบ้างครับ ก็มีให้ทั้งหมด8ห้องนะครับ ด้านในก็มีทั้งสบู่แชมพูให้นะครับ ก็มีอ่างล้างมือให้3อ่างครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นของเรือกันครับ เดินกันมาต่อที่ชั้น2นะครับโซนด้านนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหารครับ เก้าอี้ให้นั่งบริการครับระหว่างทานอาหารก็สามารถนั่งดูวิวด้านนอกออกไปได้ด้วยนะครับ สวยมากครับ เดินกันเข้ามาต่อที่โซนด้านในนะครับ ก็ยังเป็นโซนของห้องอาหารอยู่นะฮะ ส่วนตรงนี้จะเป็นเลานะครับก็น่าจะให้บริการช่วงกลางคืนครับ เดี๋ยวช่วงดึกๆเราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับสำหรับโซนนี้ครับ เดี๋ยวเดินไปด้านอื่นกันต่อครับ เดินมาต่อที่โซนด้านหลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่นั่งแบบ VIP ครับ ก็สามารถเอนได้ระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ราคา 2,800 บาทครับ เดินไปต่อกันที่ด้านหลังนะครับไปดูวิวด้านนอกกันครับ เดี๋ยวช่วงที่พระอาทิตย์ใกล้จะตกนะครับเดี๋ยวเราคงจะออกมาดูวิวกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ขนาดแค่ตอนนี้ครับ บรรยากาศนี่ดีมากเลยนะฮะ ส่วนด้านล่างครับก็จะเป็นบริเวณที่ เราไปเช็คอินนะครับราคาตรงนี้นะฮะแล้วเราก็ขับรถเข้ามาในเรือตรงด้านนี้ครับด้านล่างนี้นะฮะ ด้านบนยังมีที่นั่งด้วยนะครับ สามารถขึ้นไปทานอาหารกันได้ครับ ครับเล็งไว้แล้วครับว่าเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวหลามกับหอยจ้อนะฮะที่ด้านบนนู้นกันครับ บรรยากาศดีวิวดีครับ นี่ครับโซนนี้เนี่ยช่วงกลางคืนก็น่าจะสนุกนะครับ เป็นโซนบาร์ครับ สำหรับใครที่ไม่ได้จองห้องแบบเป็นส่วนตัวนะครับก็อาจจะมาอาศัยบาร์นะครับแล้วก็ นั่งทานอยู่บนนี้จนถึงเช้าก็น่าจะได้อยู่นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราเดินไปกันต่อครับ ไปต่อกันที่โซนท้ายเรือนะครับ ด้านนู้นก็จะเห็นวิวเรือรบครับที่หลายๆคนมาเที่ยวสัตหีบนะฮะก็ต้องมาเที่ยวกันที่นี่ครับ ตอนนี้ผมได้มุมแล้วฮะเดี๋ยวเรานั่งทานอะไรกันตรงนี้กันก่อนนะฮะ ตอนนี้เวลา 4:50 แล้วครับ อีกประมาณ 10 นาทีนะฮะ ก็จะถึงกำหนดเวลาเรือออกแล้วครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศช่วงพระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ ก็ดูแล้วคนน้อยมากนะครับสำหรับเที่ยวนี้ฮะ น่าจะไม่ถึง100 คนนะครับ ตอนนี้ 5 โมงเย็นแล้วครับ เรือออกตรงเวลามากครับ เดี๋ยวลองไปดูวิวด้านหน้าเรือกันบ้างครับ หลังจากนี้ก็จะใช้เวลาอีกประมาณ 13 ชั่วโมงนะฮะ ก่อนที่จะไปถึงกันที่เกาะสมุยครับ เดี๋ยวเราคงจะเดินพักผ่อนแถวนี้กันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวในช่วงค่ำๆครับ เราค่อยมาหาอะไรกินกันครับ ตอนนี้เรือของเราติดปัญหาครับ คาดว่าจะใช้เวลาอีกประมาณ 30 นาทีนะฮะก่อนที่เรือจะออกครับนี่ครับตอนแรกนึกว่าออกเดินทางแล้วนะครับ ตอนนี้ เกือบ 6 โมงแล้วครับเรายังอยู่กันที่ท่าเรือนะครับ ช่วงแรกๆที่ออกเดินทางก็อาจจะมีติดขัดอะไรเล็กน้อยแบบนี้แหละครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับจะได้อยู่บนเรือนานขึ้นอีกหน่อยครับ หรือว่าตอนนี้เราไม่สามารถออกเดินทางกันได้นะครับ ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยนะฮะ ก็เจ้าหน้าที่พยายามจะเร่งแก้ไขนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่สำเร็จนะครับ ก็เลยต้องขอยกเลิกเที่ยวเดินเรือของเราในครั้งนี้ออกไปนะครับ ทางเรือก็จะรับผิดชอบในการ refund ค่าตั๋วให้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัยนะครับ ก็เข้าใจได้นะฮะ ไม่เป็นไรครับในครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราน่าจะมีโอกาสได้กลับมาใช้บริการกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ถือได้ว่ามาลองก่อนครับว่าเรือของเขานี่ประมาณไหนนะครับ วันนี้ก็อาจจะนอนพักผ่อนก่อนนะครับเพราะว่าก็ค่อนข้างดึกแล้วครับ ก็เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เช้านะครับเราค่อยเดินทางกลับบ้านกันครับ แล้วก็อาจจะหาสถานที่ท่องเที่ยวใหม่กันนะฮะ
เราต้องเก็บหลักฐานว่า
วันนี้ก็
ถ้าเราลงจากเรือไป
ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศครับนอนกันในเรือกันนะฮะ
บอกว่าเฉพาะสัญญาเรา
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ แปลกใหม่นะครับ
ถ้าเราลงจากเรือไปแล้วเนี่ย
ที่หากันแบบ
แล้วเราไม่มี
ไม่ได้ง่ายๆนะฮะในครั้งนี้
อะไรอ้างอิงหาว่าเราความผิด
เดี๋ยวไปนอนในเรือกันครับ นี่ครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ครับเขาก็มีการชดเชยนะครับจากเดิมที่ผมอยู่ในห้องแคปซูลใช่ไหมฮะก็อัปเกรดให้มานอนที่ห้อง First Class ครับ ไหนๆเราได้อัปเกรดก็เดี๋ยวมารีวิวในห้องนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มตั้งแต่เปิดประตูเข้าห้องมานะครับ ด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้ครับ จากเดิมในแคปซูลเนี่ยเราไม่มีนะครับ แล้วส่วนด้านขวามือครับเขาก็จะมีอ่างล้างมือให้นะครับ มีกระจกให้ด้วยครับแล้วก็มีผ้าเช็ดตัวนะครับ อันนี้ไม่ต้องเช่าครับส่วนอันนี้เป็นผืนที่ผมเช่าเพิ่มมานะครับ แล้วก็มีทีวีให้ด้วยครับ ส่วนเตียงก็จะมีอยู่2เตียงนะครับ ด้านนี้ครับมาด้านซ้ายก็จะเป็นที่นั่งนะฮะมีโต๊ะทำงานให้1ตัวครับ มีวิวให้ดูด้านนอกด้วยครับ แต่คงต้องดูพรุ่งนี้เช้านะฮะตอนนี้มืดมองไปด้านนอกไม่เห็นอะไรครับ เดี๋ยวเราคงจะนอนพักผ่อนกันบนเรือกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ฮะเราค่อยเดินทางกลับบ้านกันครับ ไปครับออกเดินทางกันครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าบางส่วนก็เริ่มกลับกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับแต่ผมเลือกที่จะนอนค้างอีกคืนนึงอยู่บนเรือนะฮะอันนี้ก็ขี่ลงจากเรือได้เลยครับ ดูบรรยากาศท่าเรือในช่วงเช้าครับแล้วก็ วิวเรือรบหลวงจักรีนฤเบศรนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือของเรานี่เองครับ เดี๋ยวเรากลับกรุงเทพกันครับก็ถือซะว่าวันนี้ได้มา เปลี่ยนประสบการณ์นะครับ นอนที่ใหม่ๆได้นอนบนเรือกัน ก็สนุกไปอีกแบบครับ หวังว่าในโอกาสหน้าเนี่ยน่าจะได้กลับมาใช้บริการกันใหม่นะครับเพราะสำหรับเส้นทางสมุยเนี่ยยังไงเนี่ยผมคงต้องได้กลับมาอีกแน่นอนครับจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะวิ่งอยู่เส้นทางสัตหีบสงขลานะฮะซึ่งจริงๆเส้นทางนั้นเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกก็เคยคิดไว้ว่าอยากจะขี่ไปเบตงนะฮะ แล้วก็ขากลับเนี่ยอาจจะกลับทางเรือเดี๋ยวรอให้เขาเปิดเส้นทางสัตหีบสงขลาอีกครั้งนะครับรับรองว่าได้ใช้บริการกันแน่นอนครับ ส่วนหลังจากนี้เดี๋ยวเราก็คงจะแวะที่หนองมนกันอีกสักครั้งนะฮะคิดว่าคงได้ซื้อของฝากกันที่นั่นนะฮะ เพราะว่าไม่ได้ของฝากจากสุราษฎร์แล้วเดี๋ยวก็คงเอาเป็นหนองมนไปแทนก็แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้สำหรับคนที่สนใจไม่มากก็น้อยนะครับในคลิปนี้คงต้องลากันเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ